เห็ดดื้อพี่น้องเห็ดเห็ดเห็ด ช่วงนี้เห็ดออกเยอะนะครับ รู้สึกว่าคนจะเยอะกว่าเห็ดนะ เนี่ยพวกเห็ดเห็ดกินได้ทั้งหมดนั่นแหละครับ อันนี้มีเห็ดลูกปลา เห็ดหน้าเหลนี่ กินได้นะครับ อันนี้เขาเรียกเห็ดไส้เดือน เห็ดเห็ดไส้เดือน เห็ดไส้เดือนนี่จะมีหลายพันธุ์หลายชนิดมากนะครับ อันนี้เห็ดขี้เถ้า เห็ดขี้เถ้าอร่อยนะเนี่ย ดอกเถาแล้ว ดอกเก อันนี้ก็เห็ดเกลือนะครับ ที่บานแล้ว นี่ดอกเห็ดขี้เถ้านะ เห็ดขี้เถ้านี่อร่อยนะครับ รสชาติดีหอม อันนี้เห็ดตะไคร้ ตัวผู้นะ หลังมันจะเขียว ขายาวมาก นี่เห็ดน้ำหมาก เห็ด น้ำหมากอันนี้ อันนี้ก็เห็ดน้ำหมากนะ ออกเขียวๆเนี่ย เห็ดน้ำหมากโบราณ อันนี้แหม อันนี้เห็ดไส้เดือน มันจะคล้ายๆเห็ดละโงกนะ เห็ดไส้เดือนมีหลายพันธุ์ มีสีดำสี สีนวลสีอะไรมีหมดนะ นี่เห็ดเกลืออร่อยมากนะครับตัวเนี้ย นี่หลังเขายังไม่ไม่ขูด มันจะมีเมือกเค็มๆอยู่นะ อันนี้ก็ไข่เห็ดเกลือ เนื้ออร่อย เนื้อดี อะไร บาบู เป็นไรครับ ฮะ เป็นอะไร ฮะ ไหนพูดสิ พูด เป็นไรครับ ฮะ เป็นอะไรไหนพูดดิ อันนี้เห็ดละโงกเหลืองนะครับ แหม นี่หักเห็ดเย็ดหมดเลย อันนี้ก็เห็ดตะไคร่นะครับ ขายาวๆเลย โอ้วันนี้ได้เห็ดเกลือเยอะมากเลยนะ เห็ดเกลือนี่จะผัดผัดอร่อยมาก พวกเห็ดเกลือเห็ดขี้เถ้าเนี่ย เห็ดไส้เดือน เห็ดละโงกเนี่ย ผัดอร่อยทั้งนั้นเลย อันนี้เห็ดแป้งนะครับ เห็ดแป้งมันจะสีขาวเนี่ย แกงอร่อยนะ อันนี้เห็ดข่าเนี่ยเขาเรียกเห็ดข่า มันจะน้ำหนักมันจะหนักหนักกว่าเห็ดหน้าเหลนะ หน้าเหลมันจะเบา สีจะเข้ม เห็ดข่าเนี่ยมันจะสีอ่อนหนา นี่โอ้โหเห็ดเห็ดไส้เดือนเนี่ยได้เยอะนะเนี่ย มันมีแต่เห็ดไส้เดือนทั้งนั้นเลย วันนี้ฝนก็ตกนะพี่น้อง นี่เห็ดไส้เดือนเนี่ย แกงแซ่บเลยพี่น้อง อันนี้เห็ดจมูกวัวเล็กนะครับ มีพันธุ์ใหญ่กับพันธุ์เล็ก โอ้ ได้เยอะนี่น้ำหมาก นี่เห็ด เห็ด เห็ดขี้เถ้าเนี่ย เห็ดขี้เถ้าใหญ่มาก เห็ดขี้เถ้านี่อร่อยเหมือนกันนะครับ เอามาผัดน้ำมันหอยเนี่ยแซ่บหลายนะพี่น้อง อันนี้เห็ดรังผึ้ง เนื้อมันจะกรุบกรุบกินไปเหมือนกินแมงกะพรุนนะตัวนี้ บางคนไม่รู้นึกว่าเห็ดพิษนะครับ กินได้ อร่อยด้วย ยิ่งแก่ยิ่งยิ่งอร่อยนะตัวนี้ แต่ต้องแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้มันคลายความขม มันมีความขมนิดๆอยู่เนี่ย แต่ขมน้อยกว่าเห็ดผึ้งยูคานะครับ อันนี้ก็เห็ดถ่าน อันนี้เห็ดถ่านนะครับ เห็ดถ่านใหญ่ เห็ดถ่านเลือดนะครับตัวนี้ บางคนบอกว่ากินไม่ได้ กินได้ครับ กินมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้ว แต่มันไม่อร่อยนะเห็ดถ่าน ไอเห็ด เห็ดถ่านใหญ่นะมันจะไม่อร่อย อันนี้เห็ดถ่านเล็กเนี่ย เห็ดถ่านเล็กครีบ ครีบมันจะชิดกันอย่างเงี้ย อันนี้อร่อย ส่วนเห็ด เห็ดถ่านเลือดเนี่ย ครีบมันจะจะห่างกันอย่างเงี้ย อันนี้ไม่กินไม่ค่อยอร่อยครับ เขาก็เลยไม่นิยมทานกัน อืม เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูถ่าน